ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ด้านหลังนี้นะคะจะเป็น ซุ้มนะคะเรียกว่าซุ้ม ที่ตั้งพระพุทธรูปนะคะแบบโบราณนะคะเป็นชุมชนโบราณที่ได้สร้างขึ้นมานะคะไว้นะคะแล้วก็ ตั้งพระพุทธรูปนะคะพระพุทธรูปนี้นะคะเป็นพระพุทธรูปไม้นะคะลงรักปิดทองนะคะเป็นพระพุทธรูปโบราณศิลปะแบบโบราณนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะโดยนายนนท์วัง หวังเป็นนะคะเป็นผู้ มอบให้พิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูปไม้โบราณวัดอามองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เป็นอีกพระพุทธรูปหนึ่งที่มีพุทธศิลป์งดงามสวยงามนะคะ หน้าตาของท่านก็จะเป็นทอดตาลงนะคะถือว่าเป็นพระพุทธรูปไม้นะคะที่ สวยงามองค์หนึ่งนะคะ ที่น่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ เก็บไว้ให้เป็นมรดกของลูกหลานสืบต่อไปนะคะท่านผู้ชม นี่คือพิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูปไม้วัดอามองนะคะ